ก็ในนามมูลนิธิสยามกัมมาจลธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศที่สัมผัสธรรมชาตินะคะ ก็ รู้สึกวันนี้ดีใจมากได้เห็น7ตำบลเนาะมาเจอกันนะคะ ก็สำหรับวัตถุประสงค์นะคะที่เรามารวมกันวันนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย น้องๆก็ได้ทำอะไรดีๆเนาะในตำบลของตัวเองนะทั้ง7ตำบลเนี่ย นะคะแล้วก็พี่ก็คิดว่าเราน่าจะลองมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันหน่อยเนาะว่าที่สิ่งที่เราไปทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะอารมณ์ความรู้สึกอะไรของเราเป็นยังไงนะคะแล้วก็ความเป็นทีมของเรายังเป็นยังไงอยู่นะคะถ้าภาษา KM ก็คือเราจะมาถอดบทเรียนกันนะคะว่าสิ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคือจะเน้นว่าแต่ละคนนะคะในโครงการว่าได้ทำอะไรบ้างนะคะส่วน อีกประการหนึ่งก็คือคิดว่าไม่ว่าเราจะอยู่ภาค กลางเนาะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ <laughs> นะคะถ้าเอาสั้นๆก็อีสานนะคะ ก็น่าจะได้มีโอกาสได้มา เจอการพบปะกันนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น2วัตถุประสงค์ค่ะที่เราจะมาค่ายกันในวันนี้นะคะ